MBM Business Forum สองพันยี่สิบหก Synergy for Purpose Driven Growth พลังร่วมเพื่อการเติบโตที่ขับเคลื่อนด้วยเป้าหมาย
ปีที่แล้วหลาย ๆ คนบอกว่าเสียดายที่ไม่ได้เข้ามาในงานนี้นะมาปีนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ ล็อกวันล็อกเวลาเพื่อที่จะมาร่วมมือกันมาพบปะกัน เพื่อที่จะเป็นมือบนในให้กับสังคมมุสลิมในโอกาสต่อ ๆ ไป ฝากทุกคนไว้ด้วยครับ อินชาอัลลอฮ์
เวทีแห่งพลังของผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ที่รวมผู้นำจากทั่วประเทศมาร่วมจุดประกายแนวคิดทางธุรกิจ สร้างเครือข่ายพันธมิตรธุรกิจกว่า สามร้อย คนทั่วประเทศ เปิดประตูสู่โอกาสทางธุรกิจในตลาดใหม่ และจุดพลังให้คุณได้เติบโตสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ โรงแรมอัลมีรอช กรุงเทพ กับ สามร้อย ที่นั่งบัตรราคาเพียง พันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น พร้อมพลังร่วมเพื่อการเติบโตที่ขับเคลื่อนด้วยเป้าหมายไปด้วยกัน กับ MBM Business Forum สองพันยี่สิบหก แล้วพบกันนะคะ